สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ The Secret of True Academy Fantasia ในวีคสุดท้ายนะคะ แน่นอนอย่างที่รู้กันเราได้เจอกับ ห้า นักล่าฝันแน่นอนค่ะ เราจะเจาะลึกถึงเรื่องราวของนักล่าฝันเป็นคนๆไป เริ่มจากหนุ่ม ต้องบอกไม่หนุ่มแล้วนะ เป็นเฮียแล้วนะ เฮียกี วี สิบสี่ นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะให้ขอบคุณกันก่อนเลย อยากจะพูดถึงใครอะไรยังไงบ้างพูดได้เลยนะคะ ในช่วงนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆแรงเชียร์นะครับ แรงโหวตทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เชียร์ให้กี๋มาตลอดนะครับ รางวัลที่กี๋ได้ก็เป็นของทุกๆคนนะครับ แล้วก็ถ้ากี๋ไม่มีทุกคนนะครับ กี๋ก็ไม่มีวันนี้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
สิบสอง สัปดาห์มาแล้วนะคะ ที่เราอยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงวีคสุดท้าย
ครับ
มีเหตุการณ์ไหนที่แบบประทับใจไม่มีวันลืมเลยไหม
ประทับใจใช่ไหมครับ ก็คงเป็นเรื่องแบบแกล้งน้องๆอย่างเงี้ยครับ สนุกดีครับแบบ
แกล้งประจำคนนี้
แกล้งประจำครับ
ขาอำตลอดเลยนะคะ อาการขี้อำของเขาเราก็เห็นกันทั้งประเทศอยู่แล้วนะคะ คราวนี้มาถามถึงความประทับใจที่มีต่อโครงการนี้บ้างดีกว่า
ก็อย่างแรกคงประทับใจ ประทับใจคนดูก่อนเลยครับว่าแบบคนดูแบบให้ใจมากๆครับสำหรับ
อือหือ
รายการนี้ครับ แล้วก็อย่างที่สองคือประทับใจ มิตรภาพที่เกิดขึ้นในบ้าน แบบ ก็ตอนแรกก็แบบไม่ได้อินขนาดนี้นะครับ แต่พออยู่ไปเริ่มเริ่มผูกพันเริ่มรู้สึกว่าเรามีน้องอีกต้องแบบสิบห้าคนแบบ
อือหือ
ก็คือผูกพันมากๆกับทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับคุณครูครับ
ค่ะ
คุณครูมอบความรู้แบบ สิ่งดีหลายอย่างครับ มีแต่ความหวังดีให้กับผมครับ ผมก็แบบรับรู้ได้
อือหือ
แล้วก็แบบเหมือนแบบ เราก็เป็นศิษย์มีครูครับ
อือหือ
ประทับใจในทุกๆอย่างครับ ในโครงการนี้ครับ
รวมถึงวีคเพลงลูกกรุงด้วยนะพี่ว่าไม่ลืมแน่เลยอ่ะเพราะแบบว่ามีคู่รักใต้ร่มมารุลีอะไรเงี้ย
ลูกกรุงนะครับ ลูกกรุงผมชอบนะครับ เพราะว่า
อ่ะ
วีคนั้นเนี่ยเป็นวีคที่แบบมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเยอะมากมายในบ้านครับ แต่เราก็แบบ สามารถฝ่าฟันมันไปได้ โดยการแบบก็คือตั้งใจอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าได้ร้องคู่สาวเงี้ยเหรอ
คู่คู่
อ่ะอ่ะสังเกตมือเริ่มเริ่มเริ่มแบบว่าลุกลี้ลุกลน ได้ร้องคู่น้องอะไร
น้องโบครับ
อ่าประทับใจไหม
ครับ ประทับใจครับ
อือหือประทับใจยังไงคะ
ประทับใจ ก็ คือเราประทับใจตรงแบบการได้ร่วมงานกับน้องเขาครับแบบเขามีความตั้งใจแล้วก็ความพยายามมากครับทำให้เราแบบจากคนแบบขี้เกียจขี้เกียจก็แบบตั้งใจมากขึ้นครับแล้วก็พยายามมากขึ้น
ก็คือพูดแบบนี้เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราตั้งใจเรียนให้ขยันมากขึ้น
เป็นตัวอย่างที่ดีมากกว่าครับ
อ๋อแล้วแบบมีส่วนตัวแบบรู้สึกดีๆอะไรอย่างนี้เป็นพิเศษบ้างไหม
กับน้องโบใช่ไหมฮะก็ชื่นชอบไหมครับชื่นชอบ
พยายามพยายามหวานล้อมไงชื่นชอบ
ชื่นชอบครับ
เป็นพิเศษ
เหมือนที่ทุกคนชื่นชอบอะครับ
หรอ เออเริ่มเริ่มเก็บไม่อยู่แล้ว
ทุกๆคนก็ต้องชื่นชอบเหมือนกันครับแน่นอนเลย
หรอชื่นชอบตรงไหนตรงเขาเก่ง
เก่งใช่ไหมครับ
มีความตั้งใจ
ตั้งใจแล้วก็มีความสามารถ
สวย น่ารัก
เรื่องสวยเป็นเรื่องตามมาครับ
หุ่นดี <laughs> แปลว่าเริ่มคิดบ้างแล้วนะเนี่ยอ่ะสรุปสมมติว่าให้สรุปความสัมพันธ์ของกีกับโบว่ามันเป็นแบบไหนและอยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหน
ครับ เป็นพี่น้องครับเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันครับ
อ๋อและอยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหน
ผมว่าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นไปได้นานนะครับเป็นแบบเป็นพี่น้องที่แบบที่ดีให้ความรู้สึกดีต่อกันก็เหมือนที่เราให้กับทุกคนครับ
โอเคโอเคโอเค เป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนฉันพี่น้องนะคะคราวนี้เป็นพี่ชายกับน้องชายบ้างดีกว่า
ฮะ
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะที่ไม่ได้บอกว่าหัวหกก้นขวิดมาตลอดน้องปั๊ม
ครับ
กีกับปั๊มเป็นยังไงบ้าง
กีกับปั๊มเนี่ยจะรู้จักแบบนิสัยกันมาก่อนเข้าบ้านนะครับเราจะรู้ว่าน้องปั๊มแบบมีนิสัยอะไรประมาณไหนแล้วพอเข้ามาบ้านมันก็แบบมีอะไรที่แบบอึดอัดใจหรือแบบก็เยอะมากมายครับแบบ
อืม อืมทำไมล่ะอึดอัดใจหมายความว่ายังไงอะอยู่กับปั๊มแล้วอึดอัดอย่างเงี้ยหรอ
อยู่กับปั๊มเหรอครับ
อยู่กับปั๊มแล้วอึดอัดอย่างเงี้ยหรอ
อยู่กับปั๊มเหรอครับอึดอัดนะครับ คือปั๊มแบบ
หรอ
เอาแต่ใจครับ
หรอ เอาแต่ใจเหรอเดี๋ยวก่อนเอาแต่ใจยังไงเอาแต่ใจยังไง
คือผมอยากพูดมานานแล้วแบบปั๊มแบบ เอาแต่ใจมากแบบทำอะไรไม่คิดอะครับ
หรอ อย่างเช่นยกตัวอย่างอะยกตัวอย่าง
ก็แบบอยู่ดีก็บอกอย่าออกจากบ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแบบ เดือดร้อนนะครับแบบ ทำให้คนตกใจครับแบบ
หรอ
ไม่ชอบครับ
แล้ว อ่ะแต่เราก็สนิทกับเขามาตั้งนานนะผ่านวีคนั้นมาเราก็ยังสนิทอยู่นะถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ได้แล้ว
ฮะ ไม่รู้พี่แต่วันนั้นแบบเสียใจมากอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องอื่นนะอ่ะปั๊มเคยทำอะไรให้อีก
โอ้โหเยอะครับ
อ่ะไหนเล่าวีรกรรมปั๊มมาสิที่แบบให้เราเก็บกดเนี่ย
ปั๊มแบบ แย่งของกินเงี้ยครับ
เออ
แบบ
อะไรอีก
เยอะแยะครับแบบ
หรอ
ใช่เราที่เราแบบรู้สึกแบบโหทำไมปั๊มทำอย่างนี้กับเราได้อะไรเงี้ยเหรอ
หรอเราไม่แย่งกลับเลยอ่ะแล้วมีอะไรอ่ะสมมติว่าถ้าจะให้พูดจริงๆเลยถ้าจะให้เคลียร์จริงๆอยากจะบอกปั๊มว่าอะไร
ก็ แบบอยากให้ปั๊มโตได้แล้วครับปั๊ม คือปั๊มแบบเด็กมากครับปั๊มแบบ
หรอ
นะ
ไม่ต้องกลัวว่าปั๊มเขาจะได้ยินปั๊มไม่ได้ยิน
นะฮะ
ปั๊มไม่ได้ยินพูดได้มารายการ Secret ไม่มี Secret อีกต่อไป
ก็แบบอยากให้ทุกคนรู้ปั๊มเด็กมากครับปั๊มแบบ อยากให้ปั๊มคิดเป็นครับ
หรออ่ะเราเป็นพี่ชายในฐานะที่เราเป็นพี่ชายเรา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 เตือนอะไรเขาได้หรือเปล่าอ่ะ
ครับ แบบไม่เตือนแล้วครับ
หรอ
เตือนเยอะแล้วครับ
โอ้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวไม่ออกไม่ออกไม่ออกอ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ย อ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่ออกไม่ออกเออเคลียร์อ่ะอ่ะปั๊มปั๊มพูดอะไรกับพูดอะไรกับพี่กีดิ อะไรบ้าง
ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
หรอ จบความสัมพันธ์ฉันพี่ชายกับน้องสาวไปแล้วคราวนี้เอาเป็นพี่ชายกับน้องชายบ้างดีกว่า
ครับ
คู่ที่หัวหกก้นขวิดมาด้วยกันตลอดเลยนะกับน้องปั๊มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บอกแล้วครับปั๊มแบบยังเด็กอยู่ครับไม่โตครับ
อ๋อ
ก็คือแบบ
ยังเด็กไม่โตลองเล่าเหตุการณ์สิคะมีอะไรบ้างไหม
ก็แบบ พูดอะไรไม่คิดอะครับ บางทีผมก็เบื่อนะครับแบบเบื่อเบื่อมาก
โอเคค่ะ ขอข้างบนมารับปั๊มด้วยค่ะ
อ๋อ อะไร อะไร อะไรเนี่ย
เรารู้กัน เรารู้กัน ขอโทษครับ
อ่ะอ่ะอ่ะติดเดี๋ยวติดไว้เลยหน่อยติดไว้เลยหน่อย